ลุงเต่าเข้าครัว take เก้า cut แปด action สวัสดีครับ วันนี้ลุงเต่าก็จะมาสอนทำอาหารนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็แล้วก็ดีอ่ะดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ เรามาชมกันครับ โอเค เสียงธรรมดานะครับเราวางเต่าไว้นี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้เป็นเมนูจากจากปลาทูน่านะครับ ที่เราจะมาทำกันวันนี้ โดยที่ใช้ไมโครเวฟครับ เวลาทำการเนี่ยก็อยู่ที่ ห้า นาทีนะครับ วันนี้ไม่ใส่เอพรอนนะครับ ขี้เกียจ ก็เริ่มกันเลยครับ ผมจะใช้ถ้วยไมโครเวฟ stone อันนี้นะครับ ก็เริ่มด้วย สิ่งที่เราต้องการนะครับปลาทูน่าหนึ่งกระป๋องนะครับ แต่เนื่องจากมันมาเป็นแพ็คเนาะหนึ่งกระป๋องครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำพริกเผาเผ็ดขนาดกลางนะครับ ตาพันท้ายนรสิงห์สุโกยมากนะครับ กักโกยก็ได้กักโกยกักโกย มันเจ๋งมากเองครับผู้ชม แล้วก็จะน้อยพองามนะครับ ประมาณนี่แหละไม่เยอะมาก เยอะมากเปลืองนะครับ ใครอยากใส่น้ำมันก็ใส่ไปได้นะ ไม่มีปัญหาอะไร ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปลาทูน่าครับ เปิดป่องครับ ก็ใส่ลงไปทั้งน้ำเลยนะครับ อันนี้เลือกในที่เป็นน้ำธรรมดานะครับ นี่แหละ แล้วเราจะเป็นการแต่งรสชาตินะครับ ก็คือผมเริ่มด้วยน้ำปลาครับ ก็น้ำส้มสายชูครับ อย่างนี้อย่างหน่อยนะครับ แล้วก็พริกป่นครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะครับ แล้วก็ ตบท้ายด้วย น้ำตาลนิดนึง อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ได้ไม่ต้องฟอกขาว ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็คนครับ ให้มันเข้าเข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องเพิ่มนะครับ ก็คือผักเอง อันนี้คือโปรตีนที่ที่เป็นหลักของเรานะครับ นี่คนให้มันเข้าเข้ากันครับ ไป ก็เราก็จะมาเตรียมผักใส่ลงไปนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยเป็นหอมจะเจ๋งมาก อันนี้ผมหั่นหอมไปแล้วนะครับ ก็ใส่ได้เลยครับ แยกแยะให้มันเล็กๆหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็ ใส่หมดเลยแล้วกันเนาะ นี่ก็หอมครับ ประมาณนี้ล่ะ คือแค่นี้ก็ก็ฟินแล้วนะคุณผู้ชม เฉพาะแค่หอมแต่ว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ย เราทำอะไรมัน พิเศษพิเศษนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมจะใส่เพิ่มโดยที่เป็นแครอท กับ พริกเขียวแล้วกันนะครับ Green bell pepper สองอย่างนี้ นะครับที่ผมจะใส่เพิ่มเข้าไป จริงๆแล้ว แค่นี้ก็ฟินแล้วนะครับ เอาไปอบไมโครเวฟไฮที่ ที่ห้านาทีนะครับ บอกได้คำเดียวว่า ฟินอะ ก็ ขอล้างอันนี้แบบ ล้างแบบขำๆนะครับ ไม่ใช่เสียงพอเนี่ยกึดกัดกึดกัด ส่วนแครอทผมจะไม่ล้างนะครับ อันนี้ bell pepper ผมล้าง เราเริ่มหั่นแครอทนะครับ แต่ แครอทต้องหั่นเต๋านะครับ เพื่อแครอทมันสุกยากครับ ต้อง หั่นเต๋าให้มันแบบ เล็กๆนะครับ มันจะได้สุกเร็วๆเดี๋ยวขอปอก ปอกแครอทปอกแครอท ปอกแครอทปอกแครอท ปอกแครอทนะครับ เรียบร้อย ผมก็จะได้แครอท แห้งมานะครับคราวนี้ ผมจะทำมันเป็นเต๋าครับ โดยการ หั่นครับ แล้วก็ หั่นครึ่งครับ แล้วก็อันนี้หั่นเป็นสามครับ หนึ่ง สองแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะซอยมันครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ เต๋าแบบนี้ครับคุณผู้ชม เห็นปะ ใส่ลงไปนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมไปกินเล่นแล้วกัน นี่ทำเหมือนเดิมครับทำฝา มันจะได้เป็นเต๋าครับ ร้อย ประมาณนี้แหละใส่แบบสวยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้กินวันอื่นส่วนพริกหยวกก็ทำเหมือนกันครับ อันนี้มีดใหญ่ไปหน่อยสำหรับพริกหยวก ถ้าได้เล็กกว่านี้ก็จะ ง่ายกว่านี้ ผมขี้เกียจนะ ก็ ทำเหมือนกันครับหั่นเป็นเส้นก่อนนะครับ เส้นบางๆเส้นบางๆผมหั่นสักสามเส้นแล้วกันครับนี่แล้วก็ หั่นเต่าครับ เพื่อให้มันเล็กๆนั่นเองนี่ก็ได้สีเขียวนะครับเต๋าสีเขียวลงไป เราก็ใส่ลงไปใน ถ้วยของเราครับ แค่นี้แล้วคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวที่เหลือผมก็เก็บไว้กินวันหนึ่งครับแล้วก็คลุกเคล้านิดนึงครับ ว้ากระเด็นกระเด็นกระเด็น นี่ ประมาณนี้นะครับ เช็ดหน่อย นี่ครับ เห็นเปล่า เชิญแรม ประมาณนี้แหละแล้วผมจะปิดฝาครับแล้วก็ ใส่ไมโครเวฟครับที่ไฮ เวลาห้านาที เสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยโหเรามีเวลาห้านาทีนะทำอะไร ร้องเพลงกันดีกว่าครับ ระหว่างรอห้านาทีนะ เก็บความรักนี้ ไว้ให้เธอ เพื่อวันใดที่เจอเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก ในจิตใจ ชั่วนิ รันดร์ชั่วนิรันดร์ มีเพลงเพลงหนึ่งที่อยากร้องให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาที่มันหมุนและเวียนไป ใจความในเพลงหนึ่งของเรา เฝ้าย้ำพูดถึงความรักที่ลึกซึ้ง มันยังตราตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ยังเหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน ผมร้องมั่วว่ะช่างมันเถอะ เก็บความรักนี้ ไว้ในใจ เพื่อวันใดที่เธอพร้อมฉันก็ยอมมอบความรัก ในจิตใจ ชั่วนิรันดร์ชั่วนิรันดร์ ก็นี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ใจของฉันมาว่าวันเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ลงนรกหรือขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเธอแค่เพียงคนเดียวจะมีเธอเธอแค่เพียงคนเดียวละ เพียงคนเดียวเสมอไป จำไม่ได้ต้องมีเนื้อ ไม่มีวันวนกลับคืน ไม่ได้เอาเนื้อมาคุณผู้ชมเนื้อคอมอยู่ในห้องนะครับก็เวลาเหลือใช่ไหม เวลาเหลือนะครับเดี๋ยวผมสอนเล่นลูกบิดเลย ลูกบิดมันหายว่ะหาไม่เจอ ลูกบิดเอ้ย อ๋อเจอละ นี่คือรูบิกนะครับ หรือว่ารูบิกนั่นเองคนที่ชื่อรูบิกเป็นคนที่คิดค้นขึ้นมานะครับตอนแรกเราก็มั่วก่อนนะครับ วิธีแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือ ทำให้มันเป็นกากบาทสีขาวครับนั่นคือคอนเซปต์เลยครับคุณผู้ชม เราทำเป็นกากบาทสีขาวก่อนนะครับ ชุบปุ๊บ อ่างั้นโอ้โห นี่ครับเป็นกากบาทสีขาวเห็นไหมให้สีตรงนะครับสีตรงสีตรงแล้วเราก็จะเติมสองลูกนี้ครับเข้าไปเข้าไปเข้าไปนั่นคือ หลักการของมันครับ เธอแค่เพียงคนเดียวฉันเธอเธอแค่เพียงคนเดียวละ เป็นเพียงคนเดียวเสมอไป นะครับนี่ครับผมก็เติมสองแถวรอบๆแล้วเห็นปะ เห็นไหม นี่ สีขาวเก็บไว้นะครับแล้วต่อไปก็ เติมให้สีเหลืองให้เต็มครับ นี่ครับสีเหลืองก็จะเต็มเห็นไหม แล้วเติมให้เต็มเสร็จเราก็จะมาจัด ด้านให้มันพอดีสีครับอันนี้ก็จะเป็น นี่ วันนี้แล้ว โอ๊ะอันนี้แม่งยากว่ะ ลืมสูตรว่ะ แล้วต่อไปก็เหลือแค่สองอันนี้สลับกันนะครับ เห็นไหม ก็คือเติมได้ให้เต็มนะครับ อันนี้ เอ่อ สูตรอะไรวะ เอ็ม สอง ยู ป่ะวะ ลืมอ่ะ M กำลัง M สอง U หรือ M dash วะ M dash U U อ่ะ เอาใหม่ใหม่ผมลองแล้วกัน M สอง U M สอง U M dash U U M dash U U นะครับ แล้วก็ แม่งเละป่าวะ เละนะครับคุณผู้ชม อ่ะเสร็จพอดีนะครับอันนู้น แต่อันนี้ผมยังเละอยู่ เฮ้ย ได้ อ่ะฟุกได้นะครับ ก็ <laughs> เสร็จพอดี นี่แหละครับ ก็ทำเป็นขั้นๆไป ขั้นเวลาอันนี้เรามาดู ของเราที่จะเสร็จดีกว่า นี่ ฟินอะ โอ้โห คุณผู้ชม แม่ นี่เห็นไหม ควันขึ้นขโมงชงเชงเลย นี่ นี่แหละครับ ปลาทูน่า สำหรับแหล่งรวมโปรตีนครับ ก็ เนี่ยครับก็กินได้เลย เทราดข้าวสวยนะโรยชีสนิดนึงนะอื้อหือ ฟินสุดอะเขาบอก ก็เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วครับ ผมก็จะไปสอนทำเอ่อคลินิก Incline Push Up นะครับ ก็ติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ